ตอนที่แล้วเราจบลงตรงที่ พี่ออสกิ่งดาวดารณีเขากำลังคุยกับป้าทอง สุราลีวันสุวรรณทัศน์สุราเนี้ยไม่ใช่รอเรือนะครับ ไม่ใช่สุราแปลว่าเหล้ากินแล้วเมาเดินโซเซนะ สุรานี่คือรานี่คือรอลิงครับป้าทองนะฮะป้าทองของวงการครับ ในขณะที่เขาคุยกับป้าทองเนี่ยก็มี ดาราอีกคนหนึ่งเสริมขึ้นมาบอกพี่ออสว่า รู้ไหมว่าคุณเชษฐ์เนี่ยเขาด่าออสซะไม่มีละ ก็พูดแค่นี้ ก็ไม่ได้บรรยายว่าด่าแบบไหนด่าเรื่องอะไรยังไงไม่บอกนะ พี่ออสก็ถามถึงสาเหตุที่พี่เชษฐ์ด่า นะ แล้วก็ถามอีกว่าที่เขาด่าเนี่ยแล้วเขาสั่งไว้หรือเปล่าว่า ให้บอกพี่ออส อีดาราคนนั้นเขาก็ไม่ยอมพูด นะฮะแม้ว่าพี่ออสเนี่ยจะอ้อนวอนสักเพียงไหน นะ ก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่อยากฮะไม่อยากบอกไม่อยากบอก นะมันเป็นคำพูดที่ไม่เพราะสนอหู เธออย่าไปรู้เขาเลย นะตรงกันข้าม กับ พี่เหน่งของเรา ที่ผมบอกไว้คราวที่แล้วว่าวันนี้เราจะพูดถึงคุณเมตตารุ่งรัตน์หรือว่าพี่สาวของผมคนนี้นะครับ พี่ออสได้เขียนถึงพี่เหน่งไว้ว่า เหน่ง ถามแบบ นะมีดทะลุปอดเลยทีเดียวนะ คงฟังและเห็นมาตลอดเวลาว่า แม้เวลาล่วงเลยมาเกือบ30 ปีหลังจากที่พี่เชษฐ์เสียชีวิต ผู้เขียนก็ยังทำบุญวันครบรอบการเสียชีวิตและพูดถึง พี่เชษฐ์อยู่เสมอ อดรนทนไม่ได้ พี่ออสก็จึงถาม แบบว่าถามแบบเพื่อนสนิทนะฮะซึ่งวันนี้ผมมีรูปพี่ออสกับรูปพี่เหน่งที่เขา น้องแอนลูกพี่ออส กิ่งดาวเนี่ยส่งมาจากอเมริกามาให้นะฮะ ซึ่งจะเป็นลิขสิทธิ์ของใครก็ขออภัยนะครับขออนุญาตนำมาใช้ในรายการนี้นะฮะ พี่เหน่งพูดอย่างนี้ครับว่าเหน่งไม่เข้าใจเลยนะออส ว่าออสทิ้งพี่เชษฐ์ไปมีผู้ชายคนใหม่จนพี่เชษฐ์ตาย แล้วทำไมมานั่งทำบุญคิดถึงเป็นเรื่องเป็นราวอยู่อีก คือพี่เหน่งเมตตารุ่งรัตน์พี่สาวผมเนี่ยนะ ก็เป็นคนที่พูด เรียกว่าขวานผ่าซากพอสมควรนะมีอะไรพี่เชษฐ์ พี่เหน่งเนี่ยก็จะพูดโป๊ะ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 เลย ไม่เอาฉันไม่ชอบอย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือพี่เหน่ง ไม่มีนินทาใคร นะ แล้วก็ พี่เหน่งก็ถามพี่ออสว่า นะ พี่ออสเนี่ยพี่ออสก็ถามพี่เหน่งว่าใครบอกเหน่ง ว่าออสมีคนอื่นล่ะ นะคือพี่ออสกับพี่เหน่งเนี่ยเขาคงจะอายุไล่เลี่ยกันเดี๋ยวผมเจอพี่เหน่ง 2-3 วันเนี่ยผมจะไป คุยด้วยเนี่ยไปเจอกันในงานไปคุยด้วยเนี่ยจะถามว่าอายุไล่เลี่ยกันไหม พี่ออสถามพี่เหน่งว่าใครบอกเหน่งแล้วว่าออสมีคนอื่น พี่ออสก็พี่เหน่งก็ตอบว่า พี่เชษฐ์บอกเหน่ง พี่ออสก็เลยถามพี่เหน่งว่าแล้วเหน่งก็เชื่อเหรอ พี่ออสตอบว่าเชื่อสนิท และก็โกรธออสด้วย ขณะที่คุยกับเหน่งในตอนนั้นก็คือขับรถ ผู้เขียนนั่งคู่ด้านหน้าใช้เวลาเป็นชั่วโมง ตัดใจย่อความได้เรื่องและบอกเหตุผลที่แท้จริง ในการที่เขาเลิกกัน พี่ออสก็มาถึง อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ เข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่ง แต่จะว่าไปแล้วบุคคลที่แวดล้อมพี่เชษฐ์ ก็ไม่ใช่จะไม่มีคนดีนอกจากกลุ่มเพื่อนที่ร่ำเรียนด้วยกันมา และผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณแล้วก็ยังมี นะ พี่เชษฐ์ นะก็ยังมีคนดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตเช่นกัน เท่าที่ผู้เขียนทราบมีอยู่ 2-3 ท่าน บางท่านจากปากคนใกล้ชิดพี่เชษฐ์ บางท่านจากปากของพี่เชษฐ์เอง บางท่านผู้เขียนเจอมากับตัวเอง คือเรื่องราวเหล่านี้พี่ออสก็เก็บไว้ในสมองตัวเอง ผมเสียดายนะครับดาราแต่ละคนนี่มีเรื่องราวที่ น่าจะเป็นบทเรียนกับหลายคนเยอะแต่บางคนก็ไม่ยอมเปิดเผยชีวิตตัวเอง อย่างเช่นมีดาราอยู่ในนี้มีบางคนที่เขียนอยู่ในนี้ผมไม่เอ่ยชื่อเพราะเขาไม่ยอมเปิดเผยชีวิตตัวเอง ความจริงชีวิตเขาเป็นชีวิตที่น่าศึกษามากๆพี่ออสเขียนต่อไปว่าวันหนึ่ง คนขับรถที่ขับส่งพี่เชษฐ์ไปถ่ายหนังอยู่เป็นประจำ ได้ผ่านพระโขนง พี่เชษฐ์ก็ ขึ้นรถไปได้นั่งหลับเช่นเคย เป็นดวงของเพื่อนเก่าคนนั้นจริงๆที่วันนั้นพี่เชษฐ์ยังไม่หลับ เพราะความแออัดของคนรถจึงวิ่งบ้างหยุดบ้าง หากเป็นทางโล่งรถวิ่งสะดวกพี่เชษฐ์ก็คงจะหลับนกไปนานแล้ว แถวพระโขนงคนเยอะ ขณะที่ผ่านพระโขนง เสียงพี่เชษฐ์ร้องสั่งคนขับเฮ้ยเฮ้ยออดจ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 อด คนขับรถ เลิกลักด้วยความตกใจ นะฮะ คือเขาร้องสั่งคนขับรถแบบว่าให้จอด นะ แต่ด้วยความชินกับคำสั่งแบบนี้ นะคนขับรถก็จึงหันหัว เข้าจอดรถข้างทาง เตรียมพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งต่อไป แล้วก็เห็นผู้ชายคนนั้น นะฮะ เดินอยู่ พี่เชษก็ถามว่าเห็นผู้ชายคนนั้นไหม คนขับรถก็ถามว่าคนไหนล่ะ โน่นไงยืนตรงป้ายรถเมล์นั่นน่ะ ไปเรียกมาพบเราทีเร็ว นะ คนขับรถก็พยักหน้าแล้วก็เปิดประตูรถ วิ่งแนบไปที่ชายคนนั้น นะแล้วก็ไปยืนพูดกับผู้ชายคนนั้นสองสามคำ ชายคนนั้นก็เดินตามมาที่รถ เมื่อถึงพี่เชษฐ์เปิดประตูรถให้ขึ้นมานั่งไอ้ขึ้นมานั่งวันนี้มานั่งบนรถนี่ ชายคนนั้นอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออก จำอัวได้ไหม พิษไง พี่เชษฐ์อารัมภบทกับผู้ชายคนนั้น พิษก็คือพี่เชษฐ์ นะพี่เชษฐ์เขาชื่อพิษนะฮะ ใครบ้างจะจำมิตรชัยบัญชาไม่ได้ ชายคนนั้นพยักหน้าตอบโดยไม่มีเสียงลอดออกมาจากริมฝีปาก พี่เชษฐ์ถามว่าเฮ้ย ตอนนี้ทำงานอะไรวะ เป็นช่างตัดผมวะ โอ้ดีดีวะ มีร้านเองเหรอ ไม่มีหรอก มีร้าน ก็ไม่มีปัญญาจ่ายค่าเช่า ค่าแรงลูกน้อง ไปรับ งานข้างนอกยังดีกว่า ไม่มีปัญญาจ่ายอะ บ้านไหนเขาอยากให้ไปตัดก็ไปตัดนะฮะ ไม่ต้องไป จ้างไม่ต้องไปเช่าบ้านใครด้วยไม่ต้องไปเปิดร้านนะ แล้วรายได้เป็นไงวะ เขาพอใช้ไปวันวันหนึ่ง แล้วมึงเหลือเก็บไว้กินมั้งเปล่าวะเนี่ย มันก็พอมีแต่ไม่เยอะ เหรอ แล้วเวลาทำงานเนี่ย เวลาไปร้านตัดผมเนี่ยทำยังไง รถเมล์ที่50 ตังค์ ไกลหน่อยบางที2 ต่อก็บาทหนึ่ง มันก็น่าจะเหลือเว้ยมึงตัดหัวเท่าไหร่วะ20ก็มี30ก็มี วันหนึ่งหัวสองหัวก็อยู่ได้แล้ว ชายคนนั้นอธิบายด้วยท่าทางซื่อๆพี่เชษก็ฟังคุยโน่นคุยนี่แล้วพี่เชษก็สรุปว่าเฮ้ย มึงอยากมีร้านตัดผมไหม ผู้ชายคนนั้นซึ่งเป็นเพื่อนเก่าพี่เชษเขาเนี่ยก็ส่ายหัวบอก ไม่อยากมีภาระว่ะ ตัดแบบนี้สบายกว่าบ้านไหนอยากให้ตัดก็มาตามหรือว่าโทรศัพท์มานะหรือไม่ก็เดินไปถาม เพราะมีลูกค้าอยู่แล้วไม่เอาอะ พอเขาพูดอย่างนี้พี่เชษเขาเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วก็ล้วงกระเป๋าก็ยุกกระยิกกระยุกกระยิก เอาควักเงินออกมา 6,000 แล้วก็ ยัดใส่มือผู้ชายคนนั้นแล้วก็บอกว่า ต่อไปไม่ต้องขึ้นรถเมล์ไปตัดผมนะเว้ย เอาเงินที่อัวให้ลือเนี่ยไปซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่สักคันหนึ่งและขี่ไปทำงาน ถ้าเดือดร้อนอะไรไปหาเราที่บ้าน บอกคนในบ้านว่าเป็นเพื่อนเก่าตอนอยู่นางเลิ้ง เฮ้ยเงินตั้งเยอะเลยเนี่ย อย่าลืมที่สั่งล่ะ ชายคนนั้น รับเงินด้วยความดีใจที่เพื่อนเก่าที่ชื่อสุพิษนินศรีทอง หรือปัจจุบันมิตรชัยบัญชา แต่ขณะที่ยื่นเงินให้ก็คือมิตรชัยบัญชา ที่ยังบอกว่าเป็นเพื่อนเก่า นำความปลาบปลื้มมาสู่เขาคนนั้นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ หลังจากขอบอกขอบใจกันแล้ว ก็ลงจากรถ จากกันไป รถก็มุ่งหน้าออกนอกเมือง พี่เชษก็นั่ง หลับ ตามฉบับ เดิมพี่ออดเขียนว่าหลับตามฉบับเดิมไม่รู้หลับอีท่าไหนหลับนกนะ มารู้เบื้องหลังว่าทำไมพี่เชษจึงให้ความช่วยเหลือชายคนนั้นด้วยใจจริง พี่เชษก็เล่าให้ฟังว่า เรื่องมีอยู่ ขณะที่พี่เชษอยู่ที่บ้านนางเลิง เรียนอยู่ที่โรงเรียนไทยประสาทวิทยา แม่หรือป้าของพี่เชษเนี่ยก็ไปขายผักในตลาดนางเลิง พ่อใหม่ของพี่เชษหรือว่าลุงก็ทำงาน เป็นพนักงานของกทม. วันหนึ่ง ลุงนำรถที่กทม.กลับมาบ้าน แต่เนื่องจากไม่มีที่จอด ต้องจอดริมฟุตบาทหน้าบ้าน ลุงจึงให้พี่เชษซึ่งอายุเพียง 14-15 ปีออกไปนอนเฝ้ารถ ใช้ลูกติดเมียมาไปนอนเฝ้ารถ พี่เชษฐ์ก็เล่าว่าขณะที่นอนเฝ้ารถ พี่เชษฐ์เป็นไข้ แต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธลุงเพราะว่าลุงดุ จึงจำใจต้องนอนเฝ้ารถอยู่ข้างทาง และด้วยอาการไข้นอนไม่ได้พลิกไปพลิกมาด้วยความทรมาน และในเวลาที่พี่เชษฐ์บอกว่าในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดตอนนั้นเอง เพื่อนคนหนึ่งเดินผ่านมามองเห็นพี่เชษฐ์นอนในรถ เขาคนนั้นก็ตรงรี่เข้ามา จุดประสงค์ที่เข้ามาก็เพียงแค่ต้องการจะมาทักทายสุพิษ แต่เมื่อเพื่อนคนนั้นเข้ามาใกล้ จึงได้เห็นว่า พี่เชษฐ์ไม่สบายเอามือมาแตะที่ตัวที่หน้า ตัวร้อนจีมีไข้ขึ้นสูง เพื่อนคนนั้นจึงกระวีกระวาด กลับไปหายาแก้ไข้พร้อมกับน้ำเอามาให้พี่เชษฐ์กิน และบอกว่าให้พี่เชษฐ์กลับเข้าไปนอนในบ้าน ส่วนเขาคนนั้น จะเฝ้ารถแทนให้ ก่อนพี่เชษฐ์จะเข้าบ้าน ชายคนนั้นก็ยังไม่ลืมที่จะบอกว่าเอายานี้ไปด้วย และบอกว่าให้กินยานี้ตามเวลา พี่เชษฐ์รับยาที่เหลือพร้อมขอบใจเพื่อน พี่เชษฐ์ก็เข้าไปนอนพักในบ้าน ส่วนเพื่อนคนนั้นรักษาคำพูด นอนเฝ้ารถแทนพี่เชษฐ์จนฟ้าสาง รอจนรุ่งออกมา ขับรถไปทำงานที่กทม. เพื่อนคนนั้นจึงกลับ ด้วยการสำนึกบุญคุณนี้เองพี่เชษฐ์จำใส่ใจไม่เคยลืม และเมื่อมีโอกาสจะหาทางตอบแทนบุญคุณแต่ก็สุดวิสัย เพราะเมื่อต่างคนต่างโตออกจากโรงเรียนต่างแยกกันไปตามวิถีทางของแต่ละคน พี่เชษฐ์บอกว่าได้เคยพยายามติดต่อค้นหาไอ้เพื่อนคนนี้ ค้นยังไงก็ไม่เจอไม่รู้มันไปอยู่แถวไหนมันย้ายไปหรือยัง เปรียบไว้ว่าหาไอ้เพื่อนคนนี้เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร แต่แล้ววันหนึ่ง พี่เชษฐ์ก็พบจนได้ เทวดาหรือสวรรค์เขา ให้เพื่อนพี่เชษฐ์คนนี้ เดินทางมาเพื่อลองใจ คนที่ชื่อมิตรชัยบัญชา สิ่งที่เกาะกุมอยู่ในใจได้ผ่อนคลายไป เพราะเพื่อนผู้มีใจอารีผู้นั้น คือชายช่างตัดผมคนนั้นนั่นเอง หลังจากนั้นไม่มีวี่แววการเข้ามารบกวน นะ หรือเข้ามาขอการช่วยเหลือแต่อย่างใดจากพิเชษฐ์อีก คนชนิดนี้แหละคือผู้ที่นับได้ว่าเป็นเพื่อนแท้ มีศักดิ์ศรีในตัวเองอย่างแท้จริง นี่พี่ออสได้เขียนถึงเพื่อนคนนี้ไว้ ที่เราได้ฟังเรื่องราวของมิตรชัยบัญชามาตลอดเนี่ย โอ้โหเพื่อนพิเชษแต่ละคนเนี่ย <laughs> รวมทั้งไอ้เจ้าพระคุณที่เขียนเช็คเปล่านะฮะใส่ตัวเลขเองไป400,000นี่ด้วยนะฮะอ้าว เรื่องต่อไป พี่ออสกิ่งดาวดารณีจะเขียนถึงพี่อดุลดุลยรัตน์ พระเอกพระรองในหนังไทยทุกเรื่องที่เล่นกันมานะครับแต่เวลาใน คลิปนี้หมดลงติดตามไม่ใช่ติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปตอนนี้สวัสดีครับ